พระอาจารย์ก๊อฟผู้ดูแลวัดเกาะแก้วครับ สำนักสงฆ์เกาะแก้ว
สาธุ
ท่านได้สร้างแบบจำลองขึ้นมาแล้ว หลวงพ่อใหญ่ที่จะประจำวัดเกาะแก้วนะครับ ตอนนี้ประดิษฐานอยู่ด้านนอก ตรงนี้เป็นโมเดลที่จะจัดทำขึ้น จะจัดสร้างหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งพระอาจารย์ท่านได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โมเดลก็จะเป็นตามนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จ เมื่อสร้างเสร็จ ก็คงจะมีบุญใหญ่เกิดขึ้น ณ ตรงนี้นะครับ สำนักสงฆ์เกาะแก้ว หรือวัดเกาะแก้ว ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ผมขออนุญาตพระอาจารย์นำไปเผยแพร่ทางโซเชียล เพื่อให้พี่น้องญาติโยมทุกท่านได้มากราบทำบุญ วัดเกาะแก้วนี้อยู่แนวชายแดนครับ ระหว่างอำเภอน้ำยืนและอำเภอนาจะหลวย ขาดปัจจัยอยู่มากมายนะครับ ผมก็จะขอกราบเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่าน ทุกพื้นที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดินทางมาทำบุญ ณ ตรงจุดนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่แนวชายแดน แล้วก็เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาและประเทศไทยของเรานะครับ ท่านลองมาศึกษาดูพื้นที่ตรงนี้ ท่านจะรู้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ผมในฐานะผู้เผยแพร่ขออนุญาต ผมชื่อร้อยเอกเกียรติศักดิ์ หวังดีนะครับ ขออนุญาตนำไปเผยแพร่ทางโซเชียลนะครับ ซึ่งได้กราบขออนุญาตพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ สาธุ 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 ญาติธรรมทุกท่าน ญาติมิตรทุกท่าน ญาติโยมทุกท่าน ที่เดินทางมาทำบุญ ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จทุกประการที่ท่านตั้งใจครับ กราบสาธุด้วยความเคารพครูบาพระอาจารย์